ออกกำลังกายกันเถอะ นักเรียนรู้ไหมคะ ว่าการออกกำลังกายทุกวันจะทำให้ร่างกายแข็งแรง ดังนั้นวันนี้เรามาออกกำลังกายไปพร้อมๆกันนะคะ ด่านที่หนึ่ง สี่ท่า warm up ยืดเส้นยืดสาย เริ่มแรกเรามาอบอุ่นร่างกาย warm up เพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนออกกำลังกายกันค่ะ ท่าที่หนึ่งก้มแตะปลายเท้า ค้างไว้สิบวินาที ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มนับพร้อมกันค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ ท่าที่สอง ยืดเหยียดลำตัว ทางขวา ห้า วินาที และทางซ้าย ห้า วินาที ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มนับพร้อมกันค่ะ ยืดไปทางขวา นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปลี่ยนค่ะ ยืดไปทางซ้าย นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่าที่สาม ยืดเหยียดต้นขา ข้างขวาและซ้าย ข้างละ ห้า วินาที ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มนับพร้อมกันค่ะ ยืดขาข้างขวานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปลี่ยนค่ะ ยืดขาข้างซ้าย นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่าที่สี่ นั่งก้มแตะปลายเท้า ค้างไว้ สิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มนับพร้อมกันค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ ด่านที่หนึ่งสำเร็จ เมื่อเตรียมร่างกายพร้อมแล้ว เราไปด่านต่อไปกัน Let's go ด่านที่สอง วิ่ง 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 ในด่านนี้เรามาวิ่งกันค่ะ โดยเราจะวิ่งอยู่กับที่ สามสิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้วตะโกนเฮ้พร้อมกันสามครั้ง เฮ้ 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 ด่านที่สองสำเร็จ แวะพักเหนื่อยกันก่อนนะคะ ต่อไปด่านที่สาม โดด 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 ในด่านนี้เรามากระโดดกันค่ะ โดยเราจะกระโดดอยู่กับที่ ยี่สิบ ครั้ง ถ้าพร้อมแล้วตะโกนเฮ้พร้อมกันค่ะ เฮ้ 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 ด่านที่สามสำเร็จ มาพักเหนื่อยกันก่อนค่ะ ด่านถัดไป ด่านที่สี่ ยืนทรงตัวด้วยขาข้างเดียว ในด่านนี้เรามาฝึกทรงตัวกันค่ะ โดยเราจะยืนด้วยขาข้างเดียว เริ่มจากยืนทรงตัวด้วยขาข้างขวา ต่อด้วยขาซ้าย ค้างไว้ข้างละสิบวินาที ถ้าพร้อมแล้วตะโกนพร้อมกันว่า เฮ้ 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 มาเริ่มที่ขาข้างขวากันก่อนนะคะ ต่อไปขาข้างซ้าย ถ้าพร้อมแล้ว ด่านที่สี่สำเร็จ เหนื่อยหน่อยนะคะ พักกันก่อนค่ะ ด่านสุดท้าย ด่านที่ห้า การออกกำลังกายสนุกที่สุด ในด่านนี้ให้นักเรียนออกกำลังกายด้วยท่าที่ตัวเองชอบหนึ่งท่า เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้ว ตะโกนว่า เฮ้ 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 ด่านที่ห้าสำเร็จ แวะพักเหนื่อยกันก่อนเถอะพวกเรา เราออกกำลังกายกันเสร็จแล้ว ตอนนี้นักเรียนรู้สึกยังไงกันบ้างคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าการออกกำลังกายนอกจากจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้ว ก็ยังสนุกมากๆด้วย ดังนั้นเพียงแค่นักเรียนออกกำลังกาย สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ร่าเริงแจ่มใส รู้สึกสดชื่น แต่ก็อย่าหักโหมเกินไป เพราะอาจทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ค่ะ